เมียท้องไหมครับพี่ถ้าเมียท้องไม่ต้องรอนะครับ
ท้องจ้า
ตอแหลค่ะ
เหลือสักกล่องให้กินไหมจ๊ะ
รอค่ะ
จ้า ได้จ้า ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจเดอะแวน หลังจากที่เราไปกางเต็นท์กันมาเรียบร้อยแล้ว เหลือเงินอยู่300 บาท ตอนนี้เราอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์จ้า เราจะไปตามล่าหาของกินในงบ300 บาทกัน300 บาท เหลือเท่านี้จริงๆ เดี๋ยวเราไปตามหากันว่า300 บาทนี้เราจะได้อะไรบ้างไป ร้านนี้ระฆังทองน้ำปลาหวาน มาทีไรคนเยอะทุกที แต่วันนี้คนน้อย คนน้อยก็จริงแต่ไม่มีตังค์มีตังค์แค่300ชุดละ100 บาทถ้าซื้อไปเหลือ200ก็ไม่ได้กินอย่างอื่น อุ้ยหอยทอด
หอยทอดเหรอ
ใช่
เอาหอยทอดเลยเหรอ
หอยทอดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชอหอยทอด เราจะกินร้านนี้แหละ50 70 บาท เอาส่วน80 100ทะเลทอด120ไม่แพง สองคนค่ะแต่จะสั่งหอยทอดอย่างเดียว62 บาทแล้ว ร้านแรกก็ปาไป62 บาทแล้วอะหอยทอด50น้ำเปล่า10 บาทน้ำแข็ง2 บาท เราจะมารีวิวใช่ไงก็คือแบบว่าตามหาของกินสตรีทฟู้ดเนี่ยที่นครปฐมมา เข้าร้านต่อไปเขาให้เสียค่าน้ำด้วยทำไงอะ จ้ามาแล้วโอ้โหเยอะเลยเนี่ยพ่อหอยทอดจ้ะ กินน้ำแค่แบบว่าพอดีนะเพราะเดี๋ยวต้องไปร้านอื่นด้วยอุ้ยหอยทอดได้เยอะนะนี่คือร้านแรกของเรา หอยทอดชอหอยทอด
แล้วเดี๋ยวนี้เขาแบบว่า ไม่ได้มากินแล้วค่อยจ่ายตังค์นะ จ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์เลย
ก็คือกินเสร็จก็เดินออกได้เลย
แต่เขาก็มีแบบป้ายแบบป้ายหน้าร้าน
ราคาชัดเจน
ชัดเจนนะ เราถือว่าถามว่าหอยทอดเขาให้เยอะไหมเขาให้เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
คือเราอ่ะ ก็พอดูรีวิวมาบ้าง ว่าร้านไหนแบบร้านเด่นร้านดังอะเนาะ คือร้านเนี้ยก็เป็นหนึ่งในร้านดังนะ
มีคนรีวิวว่า
แต่
คนมาเป็น
คนมาเป็น
น้ำอะไร
เอาน้ำมาด้วยดิ
ไม่ได้น้ำอย่างเดียว
น้ำแข็ง
ด้วย
ร้านแรกผ่านไป ถือว่าผ่าน
ยังไง
เจออีกร้านแล้วอ่ะวิรัช อยากกินเกี๊ยวกุ้ง60 บาทอ่ะ
บอก
กินดีไหมวะ บาทเอาไงดีอะป้ากินไหมอ่ะ พี่เอา เกี๊ยวน้ำหน่อยเดี๋ยวเนาะเอาเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวกุ้งใช่ไหมคะที่นี่ เกี๊ยวกุ้ง เอาที่หนึ่งค่ะ
น้ำดื่มไหมครับ
อ๋อพี่มีมาจ้า มาแล้ว วิรัตโฟ นี่ที่เราสั่งไปเกี๊ยวกุ้ง
อย่างเลยนะ
นี่เกี๊ยวกุ้งทรงเครื่องนะ1 ชิ้น2 ชิ้น3 ชิ้น4 ชิ้น
มีอะไร
นี่นอกจากนี้มีหมูอีก มีอะไรเนี่ยลูกชิ้นเหรอเกี๊ยวปลา
ปลาปะ
แล้วก็นี่มีเนื้อปลาด้วย
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะดิชิมสุกอ่ะ
อร่อย
ร้อนร้อน ได้ดอกขึ้นนั่นแหละ
เป็นไง
เฮ้ยรสชาติดีนี่ถึงไม่ต้องปรุงเลยใส่พริกแค่นั้นจบ
จริงเหรอไม่มี
พอแล้วซุปเพิ่มได้ปะ
เออ
ใส่ถุงกลับบ้าน
เออบอกแล้ว
ใส่มาม่ามีมาม่าที่บ้าน เติมแค่พริกป่นจบ พอไหม
อ๋อ
นี่เขาไม่ได้มีแค่เย็นตาโฟอย่างเดียวนะหรือว่าเกี๊ยวอย่างเดียวนะเขาจะมีเนี่ยข้าวต้มปลาขนมจีนแกงไก่น้ำยาคือเขามีเนื้อปลาให้ด้วยนะเราอยากรู้ว่าเนื้อปลามันขาวไม่ขาวลองอ่ะใช้ได้คือเหนียวใช้ได้นี่เนื้อปลาเนื้อหมู
ฮะ จะรีวิวยังไงยังดูแยกไม่ออกอ่ะกินเลย
มืดมืดมืด เออเนื้อหมู
ไม่มีเหรอ
เอ้ยหรือปลาวะ
เอ้า
ปลาใช่ปลาเมื่อกี้ปลาตัวที
สรุป
ปลา
ปลา
แบ่งนี่แบ่งได้ครึ่งนึงนะที่แบ่งครึ่งเพราะอะไร ต้องแบ่งมาสองคนกินชามเดียว เนื้อกุ้งเน้นๆปลานี่เรากินแต่แบบหลักๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม จานเดียว
60ค่ะ 60 บาท หมดไป122 บาท เทน้ำใส่ขวดด้วย
ตอนนี้จะโกงนิดหน่อยครับ
ไม่ได้โกงแค่เอาน้ำแข็งให้มันมากขึ้น
เออ
เอาน้ำแข็งเทใส่แก้ว
ไม่ต้องซื้อ
ขนมปังโบราณร้านติดคาเฟ่ชิ้นละ8 บาทค่ะ มันมีเนยน้ำตาลกับเนยนมเอาอะไรดีวะ เนยนม แล้วป๊าเอาอะไรกันนึง มีสังขยาใบเตยกับสังขยาชาเขียวเอาอะไร
เอาสังขยาชาเขียว
เมื่อกี้ไปที่ร้านตีคาเฟ่ไปแล้วได้ขนมปังมาแล้ว2 ชิ้นคนอื่นสั่งเป็น10สั่งแค่2พอก้อนละ8 บาท2ก้อน16 บาทแกะเลย อ่ะต่อไปเอาแก้วมาภาระอีก นี่เนยนมน้ำตาล เรียบมาก
นิ่มมะ
นิ่มมาก
โอ้ไปด้วย
กินให้หมดเป็นชิ้นๆหรือว่าอันกลับไปเลย เก็บแล้วค่ะ อ้าวไม่ใส่มา เออไม่ใส่มา เป็นขา เรื่องกินเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องอ้วนอย่างเดียวตอนนี้ไขมันแบบไปอุดตันสมองแล้ว เหมือนบางนิ่ม หอมชาเขียวปลายๆอ่ะ
อืม
แล้วก็สังขยาไม่หวาน อะไร ใช่ ถ้าจะล้นออกมาแล้วป้า
โอ้
ป้ามาใต้เด้ง ใต้เด้ง ขนมเบื้องร้านนี้หมดแล้ว
ชิ้นละ3 บาทอ่ะ
ใช่ ขนมน้ำผึ้งฮอทดอกน้ำผึ้ง
หรือเอาชิ้นเดียวจ้ะชิ้นเดียวก็ได้จ้าเดี๋ยวลูกเกดกับไม่มีไส้จ้ะ
ชิ้นเดียว
เอาลูกเกดค่ะ
จ้ะ
ขอตังค์15 บาท
ขอบคุณนะครับ ตังทอนด้วยครับ
ลังผึ้งลังผึ้งลังผึ้งขนมรังผึ้งจ้า
มีไส้ด้วยเหรอ
มีด้วยเด้งๆ
เดี๋ยว
เย็น หอมเนยไม่แข็ง
ไป ต่อ
ฮอทดอกรังผึ้ง15 บาทนะ
กี่บาทนะ
เนื้อ15 บาท 15 บาท62ลด15
15 บาท เอา60 65
ลด15
45 45บวก100บวก2
เท่าไหร่อะ ไก่
40 60อ่ะ
เอาเคบับไก่ค่ะ
ไก่นะคะ40 บาทจ้า
40 บาทจ้า อันใหญ่จัง
กินเลยใส่ถุงคะ
กินเลยค่ะ โอ้อันใหญ่จัง
จ้า40 บาท
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คาบับ เคบับเคบับ เคบับไก่ ดูดิ40 บาทก้อนเท่านี้เคบับบังฟัด เคบับบังฟัดสายพันธุ์ไทย แป้งนุ่มมากเลยอ่ะ25 บาท สั่งกลับต้องใส่เนาะ ใส่แก้วเนี่ย เอาทุกอย่าง
เฮ้ยเธอ นึกว่ามาดูที่ขายอะไรก็เจ๊งเหมือนเดิม ใช่ไหม
ไม่วันนี้มาเหลืองบอยู่300 บาทก็เลยมาหากินกัน
พี่เพิ่งดูเราอยู่ที่ว่าไปทำบุญที่บ้านน่ะว่าอะไรนะนึกว่ามาลงขายที่ขายของขายอะไรก็เจ๊งเหมือนเดิม
ไม่กล้ามาลงบัวเจ๊งอีก รู้จักฟรีไหมพี่
ตัวเองก็ไม่ได้อ้วนเหมือนในวิดีโอนั่นนะเห็นไหมไม่อ้วนเลย
นะ พี่พูดถูก ใช่ไหม หนูว่าหนูเปลี่ยนกล้องใหม่
เมื่อวานบอกว่าตายแล้วไปดูย้อนหลังไอ้คลิปที่ว่าเราทำอะไรกันเองไงที่บอกว่า
แม่งเหรอ
แล้วพี่ก็มองเนี่ยมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แล้วใช่ปะวะ1.5เก็บ30แพงกว่าเดิม FC แพงกว่าเดิม
อ่ะเจ๋ง สุดยอด อันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เป็นไง เราดังถึงนครปฐมแล้วนะเว้ย ชิมมันหน่อย ตอนนี้เหลือ82 บาท เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะ อันนี้โบราณเขาทำเป็นแผ่นนี้ หนึบๆอ่ะไม่เคยกินนะเนี่ย
มันเป็นสู้ฟันเด็ก
สู้ฟันดิ หวานไม่มาก มันกำลังดีอ่ะ ได้กลิ่นแบบเหมือน เป็นน้ำลำไยอ่ะ มีมันด้วย
อืม
คือก็ใส่ทุกอย่างนะแก้วละ25 บาทเนี่ยนะถ้ามาแบบกินร้อนๆหมายถึงว่าอากาศร้อนแล้วกินอ่ะคือแบบ ไอมีลูกเดือยมีถั่วแดงแล้วเมื่อกี้หนูกินมันไป ไม่แห้วเว้ยอันนี้คือพุทราเนี่ย
น่ากิน
อยากรู้เนี่ยแป้งคืออะไรมันคืออะไรมันหนึบสู้ฟันมาก
อืม
อร่อย
ว้าย ยอดเลย
ไปกันร้านอื่นต่อ กินเลยนะคะ น่ารักมากเลยไอศครีมปั่นนมสด มันหวาน หอม กลิ่นมะพร้าว ครบเลย โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงลูก อีกนิดเดียวจะได้กลับบ้านแล้ว
อืม
ร้านไอติมลอยฟ้าไอศครีมนมสด25 บาทไอศครีมปั่นนมสด25 บาทไอศครีม โอ้กินจนเลอะเลือนมาแล้วกูนะสภาพ
300ยังไม่หมดอีกอะ
มันไม่หมดเลยอ่ะ
ไปใช้ให้หมด
ตอนนี้อยู่ร้านเจ้แขกแหกปากจ้า ตอนนี้เหลือตังค์อยู่57 บาท
พวกแรกๆ
น่าจะได้กล่องหนึ่ง
เมียท้องไหมครับพี่ถ้าเมียท้องไม่ต้องรอนะครับ
ท้องจ้า
ตอแหลค่ะ
เหลือสักกล่องให้กินไหมจ๊ะ
รอค่ะ
จ้า ได้จ้า
บอกเลยว่าวานอนยักษ์ยังมีอยู่จริงแต่ทำไมรักจริงๆถึงไม่มีอยู่เลยอ่ะ มองไม่ว่าเบะปากแล้วมองบน
หนูเหมือนคนท้องเหรอ
อะไรนะ
อ๋ออันนี้คือคนที่ไม่มีบัตรคิวคือทำไว้แล้ว
หนูไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้เรื่อง
คือถ้ารอแบบร้อนๆก็คือต้องเอาบัตรคิวนะแต่อันนี้ก็มีแบบว่าที่เขาทำไว้แล้ว40
อ่า
บาท
อ๋อสี่สิบ
อันนั้นซื้อได้เลยครับไม่ต้องรอคิวครับพี่
และนี่ก็คือร้านสุดท้ายของเรานะคะกับร้านเจ้แขกแหกปากออกมาจากรอบองค์ปฐมเจดีย์นิดเดียวเอง และนี่ก็คือการตามล่าหาของกินในองค์พระปฐมเจดีย์ในงบ 300 บาท เหลือเงินทั้งหมด 17 บาทคุ้มมากเลยอิ่มอร่อยทุกๆร้านเลยนะจ๊ะ และยังไงอย่าลืมค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง In the Van ของเราด้วย ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์เฮ้ย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า